สวัสดีค่ะนักเรียน เราจะมาเรียนวรรณคดีและวรรณกรรมกันต่อนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนต่อหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 จะเป็นเรื่องนิทานพาเพลินนะคะ ให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องนะคะ จับใจความให้ได้ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 จะมีนิทานนะคะ ให้นักเรียนอ่านด้วยนะคะหนึ่งเรื่องนะคะ นักเรียนจะต้องเริ่มอ่านตั้งแต่หน้า 19 นะคะ หน้า 20 นะคะ ก็จะมีนิทาน นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านะคะ อ่านแล้วจับใจความด้วยนะคะ คิดวิเคราะห์เพื่อมาใช้ตอบคำถามนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ ภาษาไทยนะคะ อ่านจนถึงหน้า 21 นะคะ ก็จะจบเนื้อเรื่องนะคะ จบเนื้อเรื่องจากนิทานแล้วนะคะ ยังไม่หมดนะคะ นักเรียนต้องอ่านไปจนถึงหน้า 23 นะคะ ถึงจะจบหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ แล้วนักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัดภาษาไทยในเล่มนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ จะอยู่ในหน้า 230 นะคะ นิทานพาเพลิน มีข้อ 1 ใหญ่ ให้นักเรียนอ่านนิทานอีสปเรื่องกระต่ายกับเต่า แล้วเขียนเครื่องหมายกากบาทในสี่เหลี่ยมนะคะ ของคำตอบที่ถูกต้อง มันจะมีข้อ 1 นะคะ ทำไมเต่าจึงท้าเดินแข่งกับกระต่ายนะคะ หัวข้อย่อย ช้อยก็มี 3 ช้อยนะคะ นักเรียนก็คิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะ ว่าจะตอบข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 2 สาเหตุใดที่ทำให้กระต่ายถึงเส้นชัยช้า ข้อ 3 เต่าในเรื่องนี้มีนิสัยอย่างไร ต่อมานะคะ หน้า 231 ข้อ 2 ใหญ่ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพโครงเรื่อง เรื่องกระต่ายกับเต่า เนื้อเรื่องนะคะ กระต่ายกับเต่ามันจะมีตัวละคร มีสัตว์อะไรบ้างอยู่ในตัวละคร และสถานที่เกิดที่ไหนนะคะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะ ข้อ 3 ใหญ่นะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ตอบคำถามนะคะ จับใจความนะคะ จากเรื่องที่อ่าน เมื่อกระต่ายเห็นเต่าชนะ เรื่องน่าจะเป็นอย่างไรต่อ ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์และเขียนลงไปสั้นๆ ไม่ต้องยาวนะคะ นักเรียนก็ทำถึงหน้า 231 พอนะคะ แค่นี้นะคะ นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องกระต่ายกับเต่า แล้วก็คิดวิเคราะห์ให้ดีนะลูกนะ เพื่อใช้ตอบคำถามนะคะ อ่านแล้วก็ให้เข้าใจด้วย คุณครูก็ขออธิบายนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ นิทานพาเพลินไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ